ใครที่เกิดมาเนี่ยไม่เคยทำสมาธิได้ไม่เคยสงบเลย หรือใครที่แบบบางทีก็เคยสงบแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สงบแล้ว ก็มาติดตามพระอาจารย์นะมีคำถามเข้ามาพอนั่งนิ่งๆไม่เพ่งทำไมรู้สึกไม่สบายตัวเลยครับ ไม่สบายตัวนี่ อาจจะเป็นเรื่องของร่างกายหรือเปล่านะนั่งนิ่งๆเนี่ยถ้ามันไม่สบายตัวก็ต้องขยับเขยื้อน นะไปอาบน้ำนะไปทำร่างกายให้สบายบางทีปฏิบัติแล้วบางทีธาตุไฟมันก็ขึ้นเหมือนกันก็เป็นได้นะ ไปทำร่างกายให้สบายก่อนนะสบายกายสบายใจ หาวิธี ทำอย่างไรก็ได้ให้สบายกาย อย่าไปทนเชื่อพระอาจารย์เพราะว่าสมาธิจะเกิดขึ้นต่อเมื่อสบายกายและสบายใจเท่านั้น ถ้ากายไม่สบายใจไม่สบาย สมาธิไม่มีทางเกิด คนที่ปฏิบัติที่ทนทุกข์นะ ทนปวดทนอะไรต่างๆอดทนที่สุดสุดท้ายสมาธิไปเกิดตอนไหน เกิดตอนมันหาย เกิดตอนที่มันสบาย เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็ให้ทางลัดไปเลยพระอาจารย์ให้ทางลัดไปเลยทำกายให้สบายทำจิตให้สบายมันก็เกิดสมาธิเลย